Gotta keep the flame on max. I'ma keep it going till there ain't nothing left. Going till there ain't nothing. Keep the flame on max. I'ma keep it going till there ain't nothing left. Going till there ain't nothing. Keep the flame on max. I'ma keep it going till there ain't nothing left. Going till there ain't nothing. Keep the flame on. Gotta keep the flame on. Gotta keep it, gotta keep it, gotta keep it. Flame on.
Gotta keep the flame on.
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับผมก๊อฟ Mega Moto ครับ
ผมเบนซ์ Mega Moto ครับ
วันนี้นะครับมีรถที่อยู่ใน segment ของ crossover หรือว่าเป็นอยู่ในกลุ่มของ SUV
ครับผม
มานำเสนอให้กับคุณผู้ชมอีกแล้ว อาจจะเป็นรถแปลกนิดนึง
ครับ
นะครับแต่ก็เมืองไทยก็มีเยอะนะเขาก็มีในตลาดก็คือจริงๆแล้วทำการตลาดมาสักระยะแล้วในรุ่นนี้นะครับกับเจ้าคันนี้นะครับเจ้า
ใช่ครับ ใช่ครับผม ครับผม
Subaru Forester นะครับ
ครับ
คันนี้จะเป็นรถปี 2009 นะครับใช้งานอเนกประสงค์มาก
ใช่
ขับดีมาก
ครับผม
แล้วต้องบอกว่าพวงมาลัยเขาเนี่ยแบบเบาสบายเลยอะ
แน่นอนฮะ
เบาจนเหลือเชื่อนะพี่เว้น
คุณผู้หญิงก็ขับสบายเลย
ขับสบายอยากให้ทุกคนมาลองกันนะครับเดี๋ยวผมจะให้พี่เว้นกับน้องอุ้มนะครับพาชมสภาพคันนี้กันเลย
ใช่ เอาละฮะคุณผู้ชมฮะต่อมานะผมจะพาคุณผู้ชมนะฮะมาชมเจ้าซูบารุรถครอบครัวคันนี้กันดีกว่านะคุณผู้ชมขออนุญาตเริ่มตั้งแต่ข้างหน้าฮะ
ครับ ครับผมข้างหน้าโลโก้ดาวของซูบูรุนะก็ยังถือว่าสภาพสวยงามอยู่นะอาจจะมีรอยบ้างตามการใช้งานนะครับแต่ว่าไม่น่าเกลียดนะ
ครับผม ครับผม
กระจังหน้าโครเมียมเงาวับสวยงามเลยตัดกับ trim สีตรงนี้ที่เป็นสีเทาแบบออกดำๆนะ
ครับ
ก็สภาพสวยงามเช่นกันนะดูแบบสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะครับ
ครับผม
เลนส์ไฟหน้ายังถือว่าสภาพสวยอยู่นะครับ reflector ข้างในนี่โครเมียมไม่มีลอกสวยชัดเลยครับ
ครับผม
แล้วก็ตัวไฟตัดหมอกเขาก็ยังอยู่นะนี่สภาพถือว่าสวยงามเช่นกันครับ
ครับสีตัวถังนะคุณผู้ชมนะฮะเงาฉ่ำทั้งคันสวยงามนะมีตำหนิการใช้งานเล็กน้อยเท่านั้นจริงๆนะคุณผู้ชมนะ
ใช่แล้วครับ ใช่ครับ
อยากจะให้ดูนะสันตัวถังทุกอย่างคมกริบและบางๆคุณฟังเสียงเอาแล้วกัน
โอ้โหบางมากนะ
โอ้โห อย่างสังกะสี
ใช่ครับแล้วก็ล้อเป็นล้อเดิมของเจ้าซูบูรุตัวนี้นะครับเป็นยางของ Bridgestone ด้วยนะดอกยางก็ลึกใช้งานได้อีกนานเลยครับ
ครับผมนี่ด้านข้างฮะสำหรับคนที่หารถครอบครัวอยู่ผมบอกเลยนะ ลุยก็ได้นะฮะแล้วก็ไปท่องไปเที่ยวนี่ดีเลยนะท่องเที่ยวนั่งกันได้เต็มครอบครัวจริงสวยงามนะคุณผู้ชมฮะใหญ่ๆแบบนี้
ใช่แล้วครับ ใช่คืออยากให้สังเกตดีไซน์ของเขานะว่าคือรถเขาเป็นรถที่เข้าไปนั่งเนี่ยบอกได้เลยรู้สึกโปร่งมากอยากให้มองสัดส่วนของกระจกเขานะนี่ขนาดนี้ลงมานี่เกือบเท่าตัวถังอ่ะบอกเลยว่ากระจกโปร่งมากนั่งสบายแน่นอนครับผม
ใช่ กว้างใหญ่ ใช่ฮะ ครับผม
แล้วก็นี่เราหลังคาแข็งแรงบึกบึนนี่โยกรถกันได้เลยนะครับสามารถเอาไปติดแหลกหลังคานะหรือจะเป็นเต็นท์หลังคาก็สบายเลยครับ
สบายเลย
ใช่แล้วล้อหลังเป็นล้อเดิมเจ้า Subaru เช่นกันแล้วก็เป็นยาง Bridgestone เช่นกันนะครับดอกยางก็ลึกเลยครับ
มาถึงด้านหน้าฝั่งข้างซ้ายกันบ้างนะฮะคุณผู้ชมครับ
ครับไฟหน้าฝั่งข้างซ้ายเลนก็ยังถือว่าสภาพสวยงามอยู่นะ reflector ข้างในโครเมียมนี่ไม่มีลอกนะครับไฟตัดหมอกฝั่งนี้ก็ยังอยู่นะก็ถือว่าสภาพสวยงามอยู่เช่นกันนะครับ
ครับผม
อยากให้ฟังเสียงข้างนี้เช่นกันนะว่าแบบนี่ บางมาก
สุดยอดเลยนะฮะตัวถังเดิมนะผมการันตีนะเส้นสันตัวถังนี่สวยงามจริงๆนะฮะ
ครับ ครับล้อหน้าฝั่งข้างซ้ายก็เป็นล้อเดิมของเจ้า Subaru เช่นกันแล้วก็ยาง Bridgestone เช่นกันครับ
ครับผมโอ้โหแล้วต้องบอกคุณผู้ชมอีกอย่างนะฮะว่าคันนี้เขาเป็นรถที่ขับสี่นะ
ใช่เป็นขับสี่แบบ full time เลยนะ
ใช่เพราะฉะนั้น
แล้วขับสี่ของ full time ของเจ้า Subaru เนี่ยคือจริงๆแล้วเขาใช้คำว่า
ครับ
Symmetrical All Wheel Drive
อืมอืม
ซึ่งถ้าแบบภาษาไทยเรียกกันก็คือช่วงล่างแบบขับสี่แบบสมมาตรมันก็กระจายกำลังให้เราสามารถไปได้แบบถ้าจะทุกอุปสรรคเลยดีกว่า
อืม ใช่ครับผม
แล้วอยากให้ผู้ชมแบบถ้าได้ไปดูคลิปเมืองนอกนะเขาไปใส่กันเป็นล้อแบบล้อออฟโรดนะใส่ยาง mud terrain เงี้ยวิ่งกันออฟโรดโหดมาก
ใช่ฮะ
ผมดูในคลิปแบบหูยรุ่นนี้วิ่งได้ขนาดนี้เลยเหรอ
ครับผม
อ่ะดูตัวถังด้านข้างต่อนะครับนี่ภาษีนะครับ14 กรกฎาคม 2565 ก็คือขาดนะอันนี้
ขาดไปแล้วนะครับ
เดี๋ยวจัดการให้นะครับ
ครับผม
อ่ะแก้มด้านข้างนี่ครับคมสันนี่สวยงามเลยนะครับ
ครับ
แล้วก็นี่นะลักษณะกระจกที่โปร่งๆแล้วหลังคาที่แข็งแรงนี่สองข้างแข็งแรงเท่าเหมือนกันเลยนะครับ
ใช่ครับผม สำหรับใครที่อยากได้รถเดิมนะฮะผมแนะนำเลยคันนี้จริงๆนะอย่างที่เราบอกเมื่อกี้นะเป็นรถครอบครัวแล้วพร้อมลุยได้ด้วยนะฮะไม่ว่าคุณจะแคมปิ้งหรืออะไรนะคุณผู้ชมฮะ
ใช่แล้ว ใช่ แล้วก็ล้อหลังเป็นล้อเดิมของเจ้า Subaru เช่นกันแล้วก็ยาง Bridgestone เช่นกันครับ
มาดูด้านบั้นท้ายของเธอกันบ้างนะฮะคุณผู้ชมครับ
ครับไฟท้ายฝั่งด้านซ้ายก็ยังถือว่าสภาพสวยอยู่นะไม่มีแตกนะครับ Subaru อยู่ครบทุกตัวอักษร ตัวโลโก้ของเจ้า Subaru นะแล้วที่ผมบอกนี่ Symmetrical All Wheel Drive
ครับผมโลโก้ฝั่งด้านขวามือผมนะฮะอยู่ครบสวยงามนะคุณผู้ชมครับไฟท้ายทุกอย่างสมบูรณ์จริงๆคุณผู้ชม
ครับ ใช่แล้วก็ด้านหลังเขานี่ที่แบบนะมีตัดสีดำด้านแบบ diffuser มาอย่างนี้นะสวยงามมากนะครับ
ครับ ครับผม
อ่ะดูห้องสัมภาระกัน
ครับผมนะฮะห้องเก็บสัมภาระนะฮะสำหรับรถครอบครัวนะคุณผู้ชมครับฟับเป็นไงกันบ้างฮะผมบอกเลยนะคือจริงๆแล้วของเขาตอนนี้ก็ผมถือว่าค่อนข้างจุได้เยอะนะ
ครับ ใหญ่นะจุได้เยอะนะ
จุได้เยอะเลยนะฮะคุณผู้ชมฮะแบบนี้นะฮะ
ครับ งั้นเพิ่มพับเบาะเพิ่มพื้นสัมภาระพื้นที่ก่อนดีกว่า
ใช่ฮะเผื่อนะฮะถ้าเกิดอยากจะเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระอีกนะฮะมันก็จะสามารถพับเบาะลงไปได้อีก
นะ นี่
เรียกได้ว่าเป็นน้องๆกระบะ4ประตูกันเลยทีเดียวคุณผู้ชมฮะเป็นไงใหญ่กว้างขวางเลย
ใช่แล้วก็ ถ้ารู้สึกว่าอันนี้มันเกะกะขวางเรากดแค่ตัวนี้ปุ๊บแล้วก็เอาออกเลยนี่มันก็จะแบบคราวนี้มันก็จะกลายเป็นว่าโล่งโปร่งเข้าไปเลยนะ
ครับ โล่งๆเลยนะฮะใช่ครับผม
สำหรับบางคนที่แบบไปแคมปิ้งนะไม่อยากกางเต็นท์อะไรเอาที่นอนวางนอนได้เลยนะ
นอนเลยนะติดมุ้งจบ
โอ้โหสบายเลยเที่ยวสนุกหนานแล้วก็นี่นะครับตรงหลัง
ใช่
ด้านหลุมยางอะไหล่นะครับ เอ้ยขอโทษครับ
เป็นไงฮะ
นี่ยางอะไหล่ก็ยังอยู่นะ ตัวแม่แรง ขอลากรถบล็อกถอดล้อ อยู่ครบเลยแล้วก็นี่นะพวกโฟมด้านหลังนะเห็นไหมสภาพสมบูรณ์นะแล้วก็นี่ ซูบารุนี่ก็ยังอยู่นะ
มาดูขุมพลังเครื่องยนต์ของเธอกันบ้างนะฮะคุณผู้ชมครับ
ครับขุมพลังเครื่องยนต์คันนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นเครื่องยนต์ระดับตำนานของเจ้าซูบารุเขาเลยนะก็คือจะเป็นรหัส
แน่นอนฮะ
Ej20 เลยนะ
โอ้โห
เป็นแบบ4สูบเรียง Boxer สูบนอนะ 2,000 ซีซีครับ
ครับผม ใช่ฮะต้องบอกเลยนะฮะว่าดูแลและรักษาง่ายนะฮะอะไหล่มีเยอะมากนะฮะคุณผู้ชมครับผมและที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยห้องเครื่องเดิมๆนะฮะแห้งๆสวยๆแบบนี้นะอีกหนึ่งอย่างที่ต้องบอกคุณผู้ชมมาว่าคันนี้เดินทางด้วยระบบน้ำมันล้วนนะผมรับประกันว่าเดินทางไกลได้นะไม่ดันความไม่ไหลแน่นอนคุณผู้ชมฮะ
ใช่แล้ว ใช่ครับ ใช่แล้วขอเสริมนี้ที่ผมบอกเป็นเครื่องระดับตำนานของเจ้าซูบารุนะเพราะว่าเครื่อง EJ ตัวนี้ซูบารุใช้มานานมาก
ใช่ครับ
แล้วคือสามารถซิ่งได้แบบทุก step
แน่นอน
ลูกก้านข้อเทอร์โบท่อ ID คอแดงโอ้โห header
แรงมาก
แรงมากของแต่งเยอะมากหรือแม้กระทั่งผู้ชมที่จะไปเป็น
ใช่
daily use อะไหล่ service ทุกอย่างมีเยอะแน่นอนครับผม
ครับ
อีกหนึ่งความเดิมของเจ้ารถซูบารุคันนี้นะครับนี่กระจกยังเป็นซูบารุโรงงานอยู่นะครับ บานหน้าฝั่งซ้ายนี่ซูบารุ บานหลังซ้ายบานใหญ่นะครับนี่ซูบารุนะครับกระจกบานหลังเล็กนี่ซูบารุ กระจกหลัง นี่ครับซูบารุ หลังขวาบานเล็กนี่นะครับซูบารุนะครับ หลังขวาบานใหญ่ กระจกฝั่งคนขับ กระจกเดิมโรงงานทุกบานครับ
มาถึงด้านภายในรถยนต์คันนี้กันบ้างนะฮะคุณผู้ชมครับขออนุญาตนะครับเริ่มจากแผงประตูฝั่งข้างซ้ายครับผม
ครับแผงประตูฝั่งข้างซ้ายนะนี่ก็บอกนี่นะตัวพลาสติกสภาพสวยงามนะครับด้านข้างนี่เป็นเบาะผ้านะสวยงามมากนะครับทิมสีเงินนี่สภาพสวยงามเลยไฟมุมประตูสีแดงติดครบปกตินะครับช่องลำโพงที่ประตูไม่มีแตกหักนะครับกระจกไฟฟ้านะครับ ลง ขึ้น ใช้งานได้ปกตินะครับ ปรับข้างไฟฟ้านะครับ
ครับผมไปทางซ้ายครับ ขวา ขึ้น ลงครับผม เอาละฮะอีกหนึ่งอย่างนะฮะคือภายในของเธอนะฮะต้องบอกเลยนะฮะว่าเป็นเบาะผ้านะสวยงามมากนะฮะเดิมๆจากโรงงานนะคุณผู้ชมครับ
ครับ
เบาะนี่โอ้โหแน่นปักเลยคุณผู้ชมฮะปีกเปิดทุกอย่างนี่โอ้โหเป็นไง
ใช่แล้ว
สันเสริญตั้งสวยงามนะคุณผู้ชมครับไม่มีตำหนินะคุณผู้ชมนี่
ใช่ครับ
ต่อมาฮะคุณผู้ชมมาดูที่แดชบอร์ดหรือคอนโซลหน้ากันดีกว่านะฮะคุณผู้ชมครับคอนโซลหน้านี่ผมต้องบอกเลยนะฮะคุณผู้ชมฮะว่าอลังการมากนะฮะค่อนข้างใหญ่โตทีเดียวเลยนะฮะคุณผู้ชม
ครับ
แล้วสวยงามคุณดูดิ เป็นไง ไม่มีตำหนินะไม่แตกไม่ขาดอะไรเลยนะฮะคุณผู้ชมครับตรงกลางฮะ
ใช่ครับ
เขาเรียกว่านาฬิกาของเขานะทุกอย่างนะฮะบอกองศายังคงใช้งานได้อยู่นะ control ตรงกลางครับวิทยุเดิมจากโรงงานนะ
ใช่ครับ
control แอร์จากโรงงานครับคอนโซลตรงกลางระบบเกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัตินะฮะพร้อมตรงช่องเก็บของตรงเก๊ะตรงกลางตรงนี้นะคุณผู้ชมนี่ค่อนข้างใส่ของได้เยอะเลย
ใช่แล้วก็คือถ้าเราเกะกะนี่ออกมันก็สามารถใส่ได้เพิ่มอีกนะ
ครับ
พี่ก๊อฟขอนี่ด้านข้างตัวถังนิดนึงมาตรงนี้หน่อย นี่อยากให้ดูเพจด้านข้างนี้หน่อย นี่ Fuji Heavy Industrial นะ แล้วก็ตัวเลขคัสซีนะ ตัวสติกเกอร์เดิมของเขาโรงงานตรงนี้ยังอยู่ครบสภาพสวยงามเลยครับ
มาถึงแผงประตูฝั่งด้านขวาคนขับกันบ้างนะฮะคุณผู้ชมครับ
ครับแผงประตูด้านขวานี่พลาสติกตรงนี้ก็ถือว่าสภาพสวยงามอยู่นะ trim สีเงินตรงนี้อาจจะมีลอกบ้างนะครับ แต่ก็แบบไม่ได้น่าเกลียดนะ ปุ่มตรงนี้สภาพสวยงามนะครับ แผงข้างประตูที่เป็นผ้านี่ผ้าลายชัดสวยงามนะครับ ไฟมุมประตูด้านล่างสีแดงนี่นะครับ ติดปกตินะ ช่องลำโพงไม่มีแตกหักเช่นกันนะครับกระจกไฟฟ้านะครับนี่ลง ขึ้น ใช้งานได้ปกตินะครับ ปรับข้างไฟฟ้าให้ชม ไปทางขวา ซ้าย ขึ้น ลงใช้งานได้ปกติเลยครับ
มาถึงเบาะที่ถูกใช้งานมากที่สุดนะฮะก็คือเบาะคนขับนั่นเองนะคุณผู้ชมฮะต้องบอกเลยนะฮะว่าเบาะของเธอนี่ยังสวยยังใสยังแจ่มอยู่เลยนะคุณผู้ชมครับเบาะนะฮะไม่แตกไม่ขาดนะได้นะฮะไม่ล่นนะฮะปีกทุกอย่างนะของเบาะนี่ยังคงแน่นและกระชับดีอยู่เลยนะฮะคุณผู้ชมครับ
ใช่แล้วครับ ครับ
ต่อมานะฮะที่ด้านไมค์กันบ้างนะคุณผู้ชมไม่ใช่ไมค์พวงมาลัยก่อนนะฮะคุณผู้ชมครับพวงมาลัยของเขานะฮะเป็นพวงมาลัยเดิมนะฮะโหเป็นไงโลโก้โดดเด่นด้วยนะฮะ6ดาวนี่ซูบารุแน่นอนนะฮะคุณผู้ชมครับมาพร้อมระบบ
ครับ ใช่
SRS ก็คือ Airbag นั่นเองนะ
ครับ
พวงมาลัยเดิมๆสวยๆใสๆแบบนี้นะคุณผู้ชมต่อมานะที่ด้านไมค์กันบ้างเป็นไงโอ้โหสวยใสกริบเลยแล้วต้องบอกคุณผู้ชมว่าคันนี้วิ่งน้อยนะ
ใช่แล้ว
197,164 กิโลเท่านั้นนะร้านเราขายแต่ไม่ได้ท้ายืนยันการันตีว่าไม่มีการกรอไมล์เด็ดขาดนะคุณผู้ชมครับ
ครับ
บนหัวผมครับคุณผู้ชมเห็นไหมฮะไฟนะฮะติดทั้ง2ดวงครับตรงกลางนี่เขายังมีที่เก็บแว่นตาได้อีกหนึ่งที่นะคุณผู้ชมครับบังแดดฝั่งด้านขวาครับเวลาเปิดลงมาแล้วครับคุณผู้ชมครับเราก็จะเจอกระจกนะแต่ไม่มีไฟจากโรงงานนะคุณผู้ชมครับ
ครับ ครับ
มาดูฝั่งด้านซ้ายมือผมกันบ้างฮะเปิดลงมาฮะมีกระจกแล้วไม่มีไฟจากโรงงานเช่นกันนะฮะ
ครับ
มาถึงห้องโดยสารแถว2ด้านหลังกันบ้างนะฮะคุณผู้ชมครับขออนุญาตเริ่มจากแผงประตูฝั่งข้างขวาครับ
ครับ ตรงแผงประตูนี่สภาพพลาสติกสวยงามเลยนะครับ trim สีเงินตรงนี้นี่สวยงามนะครับ trim ด้านล่างที่เป็นตรงมือเปิดก็สภาพสวยงามเช่นกันนะ ผ้าที่แผงประตูนี่สวยงามชัดเลยนะครับ ช่องลำโพงไม่มีแตกหักเช่นกันนะครับกระจกไฟฟ้านะครับ ลง ขึ้นใช้งานได้ปกติครับ
มาถึงแผงประตูฝั่งด้านซ้ายมือผมกันบ้างนะฮะคุณผู้ชมมาต้องบอกระย้ำกันเลยนะฮะว่าคันนี้ภายในนี่สวยจริงๆนะฮะ
ใช่ครับ
แผงประตูฝั่งด้านซ้ายมือผมนี่สวยงามฮะพลาสติกทุกอย่างนะผ้าขาวสะอาดดีช่องลำโพงไม่มีแตกนะฮะข้างล่างนะคุณผู้ชมครับทิมสวยใสนะฮะระบบไฟฟ้าครับ ลงฮะคุณผู้ชม ขึ้นได้ปกติเลยนะฮะคุณผู้ชมครับและอีกหนึ่งอย่างอย่างที่ผมบอกนะฮะว่าเป็นรถครอบครัวที่พร้อมลุยนั่งด้านหลังนี่ผมบอกเลยว่านั่งสบายมาก
ครับ ใช่ครับ
ดูท่านั่งผมสูง 170 นะนั่งสบายจริงๆนะฮะและเบาะเบอะของเขานี่ค่อนข้างแน่นกระชับเลยนะ
ใช่ครับ ใช่
ลองมาดูที่ด้านเบาะฮะเบาะเป็นเบาะผ้าเช่นกันนะฮะที่อย่างที่บอกนะฮะจากโรงงานนะสวยนะคุณผู้ชมไม่ขาดนะได้ไม่มีร่นเบาะนั่งแล้วพนักพิงนะอย่างที่เรา
ใช่ครับ
ทำให้คุณผู้ชมได้เห็นแล้วนะฮะว่าเบาะหลังของเขาสามารถพับลงมาเพื่อเก็บของข้างหลังได้อีกนะฮะคุณผู้ชม
ใช่ ใช่ แล้วไม่ใช่แค่พับได้นะพี่เบนซ์คืออยากให้ดูนิดนึง นี่คือผมมาสูง 177 นะ ที่ผมบอกว่ามันรู้สึกโป่งมาก
ใช่
นี่คือเนี่ยโอ้โหยังเหลือเยอะ
ดูหัวดิ
ไม่พอ ผมเป็นคนขี้เมื่อยผมชอบเอนเบาะกดไป
เป็นไง น่าเอ็นได้ด้วย
นี่มันสามารถเอนได้อีก
เออเว้ย
แล้วมันเอนได้ทั้งสองข้างนะเดี๋ยวพี่ก๊อฟลองดูความต่างของเขานะ
เออเว้ย
พอมันเอนหลังไปเนี่ยมันเอนได้เยอะนะ
เออเว้ย เออ
บอกเลยว่าโหคนหลังนี่นั่งสบายแน่นอนนี่มีเท้าแขนอย่างนี้นี่นั่งต่างจังหวัด
โหสบายเลย เออเว้ยสบายว่ะเฮ้ย
สบายเหลือเฟือ
ทดลองขับจริงนะครับคุณผู้ชมครับ ตอนนี้เราก็นั่งกันอยู่ในเจ้า Subaru Forester คันนี้นะครับ
ครับ ใช่ครับ
ก่อนอื่นนะครับแอร์เนี่ยเย็นแน่นอนฉ่ำเลยนะครับ
เช็ด
นี่ขนาดเปิดเบานะ
ใช่
แล้วต้องบอกคุณผู้ชมว่าคนนั่งหลังนะครับคุณผู้ชม เซอร์ไพรส์มากอะ
เป็นไง
บอกแล้ว
leg ลง legroom ทุกอย่างที่เหลือเนี่ย
น่าโคตรดี
คือมันนั่งสบายอะมันโปร่งเหมือนที่อุ้มบอกจริงนะ
ใช่
พอเอนเบาะเนี่ยเห็นไหมฮะ ถ้าเกิดเราไม่เอนเนี่ย ก็จะมีที่เก็บสัมภาระได้เยอะกว่านี้อีก
ใช่ครับ
แต่ตอนนี้ก็ถือว่าเก็บได้เยอะนะ
เยอะเยอะเลย
โอ้โห เฟี้ยวเลย ดูสิ คอนโซลเธอนะครับ
สวยงามครับ
เนี่ยพวงแล้วผมชอบพวงมาลัยมากเลยนะมันอารมณ์แบบสปอร์ตอ่ะ
อ๋อ
เออ
เป็นการที่ขับรถ SUV แบบแต่แบบได้อารมณ์แบบสปอร์ตอ่ะ
ใช่
โอ้โห
เฟี้ยวจริง
ใช่
จัดให้คุณผู้ชมได้ดูหน่อย โอ้โหรถเยอะอีกแล้ว
อ่ะรถเยอะเดี๋ยวขอเลยเนินนี้ก่อน
ตรงนี้เขาบอกอะไรบ้างนะ
ก็คือ อันนี้จะบอกตัวที่เป็นองศาอุณหภูมิภายนอก
องศา
เออ
นาฬิกาแล้วก็อัตราเฉลี่ยน้ำมัน
เออ
ประมาณนี้ครับ
โอเค
แล้วนี่ให้ฟังวิทยุก่อนละกัน นี่ใช้ที่ multifunction นะ
ได้ปกตินะครับ
ใช้ได้ปกตินะ
ก็คือต้องบอกคุณผู้ชมว่ารถคันนี้เป็นรถเดิมหมดเลยนะดีเสียงดิ
ใช่ครับ
เป็นรถเดิมหมดเลยนะครับ
ใช่
เห็นไหมฮะ
เอาแล้วนะ
จัดไป
ยาว
ดูสิ
พลังขับสี่
ขับสี่นะครับ
พลังขับสี่
โอ้ยระวังรถระวังรถ โอ้เวลานี้ทำไมรถเยอะเนี่ย
ใช่สิ
เพิ่งจะเที่ยงเองนะเนี่ย
อ่า
สักครู่นะครับคุณผู้ชมครับ ดูสิ เอ้ย เอ้ย เอ้ยลองรถ
SUV ก็ SUV
เบาเบา
พอไทย
เธอ
เบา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 
เอ้ย ดูดิ
คือต้องบอกเลยว่ามันเป็นรถเนี่ยอย่าง feel ขับแบบเหวี่ยงอย่างนี้นะผมบอกเลยนะว่ามันแทบไม่รู้สึกว่าเป็นรถ SUV เลย
ใช่
เพราะว่าด้วยดีไซน์ของเจ้า Subaru เนี่ยเขาขึ้นชื่อเรื่อง balance รถดีมากอยู่แล้วเพราะว่าจุดศูนย์ถ่วงของเครื่องเขาที่มันต่ำมากๆใช่ไหมแม้กระทั่ง การวางเกียร์วางเพลาอ่ะถ้าทุกอย่างอ่ะเขาต้องการที่ให้ balance รถมันดีที่สุดนะ
เออ
ชนิดที่ว่ามันเคยมีโฆษณาหนึ่งของ Subaru อ่ะที่เอาไปรถวางไว้อะรถวางค้ำเงี้ย
เออ
รถอยู่นิ่งเลยอ่ะ
เออ
คือบอกเลยว่า balance เขาอ่ะดีดีดีมากแน่ๆ
เออ
อ่ะทางตรง
แล้วต้องบอกว่านั่งหลังนี่ไม่เวียนหัวนะครับไม่เวียนหัวเลย
ใช่ เพราะด้วยความที่ว่าจุดศูนย์ถ่วงเขาต่ำการเหวี่ยงของรถมันต่ำมากตามไปด้วยไงมันก็เลยทำให้คนนั่งเนี่ยยิ่งเมารถน้อยลงเข้าไปอีก
เออ โอ้โหเป็นรถที่น่าใช้รุ่นหนึ่งเลยนะ
อ่ะ Tiptronic ใช่เมื่อกี้ D ธรรมดาใช่ไหมนี่มา
ครับ อ่า
เป็น Tiptronic อันนี้คือเลข4นะ
อ่า
โยกลง3 2ลงได้อยู่นะ1ก็ลงได้นะหู
เฮ้ย โอ้โห มาขนาดนี้เหรอวะ เออรถขวาด้วยเฮ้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 ย
นั่งถอยเลย โอ้
เออ
อ่ะ 3
ไว้ต่อ
นะ2ไหม
โอ้โหดูสิโอ้โห
มันแรงจังวะ
นี่เครื่องเท่าไหร่นะเมื่อกี้นะเอ้ย
2,000
พอแล้ว
เนี่ยคืออยากให้ดู balance รถเขา
โอ้โห
นี่รถยกสูงนะ แต่บอกได้เลยว่าการเหวี่ยงของรถอะผมว่ารถเก๋งบางรุ่นสู้ไม่ได้อะ
ใช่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 อันนี้เรื่องจริงนะ
พอมีเกียร์การที่ผมโยนอะตัวรถแทบไม่เอียงแบบอย่างนั้นอะคือ
ใช่
มันแบบ control รถ
มันไม่โยกอ่ะมันไม่โยก
ใช่มัน control รถได้ง่ายง่ายมาก
เออ
อันนั้นคือพื้นฐานหลักวิศวกรรมของเขา
เออ
เอาเครื่องยนต์บอกเลยว่าสมบูรณ์แน่นอนกดมีแก๊ส2-3รอบก็บอกเลยว่าตืดๆมันๆเลย
เออ ครับ
แล้วก็เกียร์รอบต่ำรอบสูงเป็นปกติแน่นอนครับแล้วก็ตัว Tiptronic ก็ใช้งานได้ปกตินะ
โอ้โห
ช่วงล่างสมบูรณ์แน่นอนไม่มีกุกกักเลยแน่นปากแล้วก็
เออ
feel มันเป็นรถที่แบบบอกเลยว่ามันนิ่มเหลือเชื่อนะกับการที่มันเป็นรถแบบสไตล์แบบ
เออ
crossover SUV อะไรอย่างเงี้ย
ใช่
มันนิ่มเลยแล้วก็สิ่งที่คุณได้กับหลักวิศวกรรมของเจ้า Subaru คือการเกาะถนนที่ดีมาก
อ่า
ดีแบบดีมากๆแน่นอน
โอ้โหเฟี้ยวเลยนะครับลองตัดสินใจและมาทดลองขับกันดูได้ที่
ใช่
Mega Moto นะครับ
ใช่แล้วคืออยากจะบอกนิดนะมันไม่เคยมีผมเคยได้ยินคนที่ใช้รุ่นนี้หรือแม้กระทั่งแบบของตระกูลซูบารุพวกนี้นะ
อ่า
ผมเข้าใจแล้วว่าทำไมเขาถึงไปตั้งฉายาให้มันอย่างนั้นน่ะ
อ่า
เขาบอกว่าหน้านิ่งๆแต่วิ่งชิบหายอ่ะ
อ่าจริง
จริง
จริง
จริงเลย
เป็นยังไงกันบ้างครับคุณผู้ชมครับกับเจ้า Subaru Forester คันนี้นะครับใช้งานอเนกประสงค์พอไหมครับจะขึ้นเหนือล่องใต้นะครับหรือจะใช้งานในชีวิตประจำวันรับส่งลูกๆไปโรงเรียน
ครับ ใช่ครับ
นะครับหรือว่าจะลุยนะครับ
อืม
เป็น camper camping ทุกอย่างได้หมดเพราะรถมีระบบขับ
ใช่
4 แบบ full time
ครับผม
โอ้โหขับดีมาก
ใช่ฮะ
นะหลายๆคนอาจจะบอกว่าโอ้ยแพงแน่นอน
อ่า
ถูกแน่นอนครับ 399,000 บาทเท่านั้น
ครับผม
จัดไฟแนนซ์ได้ด้วยดาวแค่ 69,000 เอง
โอ้โหดาถูกมาก
ถูกไหม
ถูกมาก
โอ้โห
ใช่ฮะ
399 ได้ขับรถแบบนี้แล้ว
อ่า
ไม่ต้องไปเสียเงินเป็นล้าน
ครับผม
ขับแบบนี้บางๆพอแล้วเนี่ยดูดิ
ใช่ฮะสดทรงดีสวย
แล้วพบกันใหม่คลิปหน้ากับ Mega Moto ครับ
ครับ
อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด subscribe ไว้นะครับ
เพื่อที่คุณผู้ชมนะครับจะได้ไม่พลาดรถที่เข้ามาใหม่ในทุกๆวันจากร้าน Mega Moto นะครับ